เดินขึ้นภูดูพระอาทิตย์ขึ้นริมฝั่งโขงกันที่ภูผาดัก ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ กลับมาพบกับช่อง Biw Build Built กันอีกแล้วนะคะ ช่องเล็กๆที่จะพาทุกคนไปชื่นชมความงามของธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเยียวยาจิตใจของพวกเรากันค่ะ เวลาที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเพื่อนๆชอบทำอะไรกันคะ สำหรับเราแล้วเนี่ยชอบขึ้นเขาเดินป่า <laughs> และอยู่กับเพื่อนที่รู้ใจค่ะ และสำหรับทริปนี้นะคะไม่ได้มาเดินป่าหรืออะไรแบบหนักหน่วงนะคะ ก็เป็นแบบแถวที่ทำงานที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ไกลเดินไม่ไกลเลย แต่ว่าค่อนข้างจะชันนะคะ แล้วก็เออมาที่นี่ครั้งไหนเนี่ยก็จะเจอแบบพลังงานบวกกลับไปทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ตามไปกันเลย เปิดคลิปมาด้วยสิ่งนี้ค่ะ Morning ริมโขง ใช่แล้วค่ะ เรามาแคมปิ้งกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ที่สวนสุขแคมป์ ถ้าใครอยากตามไปดูว่าเป็นยังไงก็กดเข้าไปใน playlist เดินป่าของเราได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าหน้าเต็นท์เราเองค่ะ ฟินไหมทุกคน
ภารกิจเช้านี้ คือการเอา
เชือกฟาง
เชือกฟางไปทำทาง หรือว่าไม่ให้คนหลงนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เราจะหลงเองไหม ไม่หรอก
เราไปทำ
นี่
ภารกิจให้คุณยายชีกันนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัด
วัดป่าบ้านม่วงค่ะวัดป่าบ้านม่วง
วัดป่าบ้านม่วงนะคะ ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย กำลังจะพูดว่าจังหวัดเลย อยู่ใกล้กัน ทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้
หมูเปียกเอยอะไรเอย
ก็ชันอยู่ แต่ไม่ชันมาก
ไม่เคยแผ่วเด้อ
เออ ปีใหม่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าใหม่เลย เพื่อนมาป้ายยาคู่นี้นะคะ โมแรง <laughs> เราไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีไซส์เรา ปีนี้แหละ เราจะมีรองเท้าใหม่แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
Hiking เหนื่อยค่ะ
เพิ่งต้นปีเองใช่ไหม
ไม่ได้เดินมา ปีหนึ่งนี่คือแบบ โอเค
ไปครับ ชันอยู่เด้อว่าไม่ได้
ไปค่ะ
ไม่เป็นไร ดูหัวก็พอ ชันอย่างต่อเนื่องครับ ปีใหม่ของสาวสวย ก็คือเริ่มต้นในการ
เดินขึ้นเขา
ขึ้นเขา บุกป่าไปเลยจ้า ไม่มีริบบิ้นแดงเหมือนแบบงานเทรลนะ มีแต่เชือกของแม่ชีให้มา เห็นอยู่หรอกเนาะ ทางนั้น ขออนุญาตนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาแค่ ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตร แต่ว่าดูเหนื่อยมากเลย เราเนี่ย แดดออกแล้วนะคะ เฮ้ย ใบไม้ค่อนข้างจะเยอะ เราก็ลื่นใบไม้ โอ้ อ๋อสวยจัง อ้าว อุ้ย <laughs> หมอกหายไปไหน โอ้ยมีอยู่ โอ้ยสวยมาก แก ถึงแล้ว เย้ โอ้ยสวยมาก
เอ้ยคุ้มกับที่มามาก
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มาด้วยกัน นี่ ดูข้างหลังเรา เดี๋ยวนะเฮ้ย สวยมาก สวยแบบสวย อะไรอย่างเงี้ย อ้า ที่นี่ชื่อว่าภูผาดักนี่ก็จะเป็น ภูเขาที่สูงที่สุดของอำเภอแห่งนี้นะคะ จุดที่เรายืนอยู่ <sighs> สวยมาก ตรงนี้ถ้าไม่มีหมอกก็จะเป็นแม่น้ำโขง เห็นไหมส่วนภูเขาทางนู้นเห็นไหม ก็คือสปป.ลาวค่ะ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เราจะไปนะจ๊ะ แกสวยมาก คุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมา <laughs> ถึงแม้ครั้งนี้จะไม่ได้ตื่นไม่ได้ตื่นเช้าเท่าไหร่เออเนาะ ก็ตื่นปกติ หกโมง เฮ้
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
อ้าวคุกกี้คุกกี้จ้า
อุ้ยสวยอยู่นะว่าไม่ได้นี่ <laughs> สวยแบบย้อนแสง
ทำไม่ได้สวยแบบย้อนแสงสวยแบบ
<laughs>
การเดินทางมาที่นี่ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆมาตามถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็จอดรถไว้ที่วัดป่าบ้านม่วงเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาตามทางก็จะมีเชือกที่เราผูกไว้นะคะ ผ่านมาปีนึงแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ ก็มีบริการรถแต๊กๆขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะคะ สบายมากๆ ก็ แค่นี้ละค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
นี้จะพามาเล่นน้ำโขงนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวกางเกงขึ้นก่อน เย็นไหมอ้าว เย็นอยู่นะ อ้าวสวยมาก นี่ค่ะ น้ำค่อนข้างจะแรงตรงนี้ เช้านี้กับวารีบำบัด แล้วก็มาอุ๊ย เล่นน้ำโขง อืม อืม วันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ จริงๆถ้าเราไม่ได้ไปไหนเราก็อยากมา นั่งแช่น้ำอยู่ตรงนี้เลย มันเย็นมาก แล้วมันก็ไม่ได้ลึกมาก สำหรับเรา คือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นแบบเรานะคะ ก็สามารถมาแบบว่านั่งจุมปุก แช่ตรงนี้ได้ คือดีมาก โอบล้อมไปด้วยภูเขา และฝั่งนู้นก็คือสปป.ลาว แต่ว่าภูเขาไม่รู้ว่าชื่ออะไร รู้แค่ว่าอยู่เมืองสังทองนะคะ ฝั่งนี้ก็ภูเขา ข้างบนนู้นคือที่ที่เรากางเต็นท์ แค่เดินออกมาจากหน้าบ้าน เราก็จะเจอวิวแบบนี้เลย ดีมากเลย ไว้แบบจะมาใหม่นะ สวัสดีพี่นิ้วกลม วันนี้พาพี่นิ้วกลมกับอัลตร้าแมนนะคะ มาที่นี่ด้วย
เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใช่แล้วค่ะ <laughs> นี่เป็นวันหยุดอันน้อยนิดของเรานะคะ กับกลุ่มเพื่อนเก่าสมัยมัธยม ก็ใช้เวลาร่วมกัน เท่านี้ก็มีความสุขเติมเต็มพลังงานดีๆให้กับชีวิตแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปเที่ยวไหนไปเดินป่าขึ้นเขาที่ไหนนะคะ เพื่อนๆติดตามได้ในช่อง Biw Biw Build กันไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการมาตั้งแคมป์ริมโขงที่นี่ หรือการขึ้นเขาเมื่อเช้านะคะ ที่ไปดูทะเลหมอกก็สอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ เออ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้าๆของเรา ขอบคุณค่ะ อย่าลืม Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ช่อง Biw Biw Build ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย